เพื่ออนาคตในทีมชาติเวสต์แฮมบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวแฮร์รี่แม็คไกวร์เรียกว่าไม่รู้เป็นข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายของแฟนๆแมนยูแล้วก็เวสต์แฮมกันครับเพราะว่ามีรายงานล่าสุดนะฮะออกมาบอกว่าเวสต์แฮมครับบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับแมนยูในการคว้าตัวแฮร์รี่แม็คไกวร์แล้วที่ราคา สามสิบ ล้านปอนด์ครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฮะเวสต์แฮมเนี่ยยื่นข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านปอนด์ให้กับปีศาจแดงแต่ปรากฏว่าแมนยูไม่เอาบอกว่าถูกไปครับโดยเชื่อว่าข้อเสนอส่วนตัวระหว่างเวสต์แฮมกับแม็คไกวร์เนี่ยไม่น่าเป็นปัญหาครับเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษวัย สามสิบ ปีเนี่ยอยากจะมีโอกาสลงเล่นมากขึ้นเพราะว่าปีนี้ถ้าเขาอยู่แมนยูต่อโอกาสลงเล่นน้อยลงแน่นอนครับแล้วปีหน้ามียูโรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้อนาคตของแม็คไกวร์กับแมนยูเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนแล้วครับล่าสุดโดนลิฟปอกแขนกัปตันทีมแล้วก็โอกาสลงเล่นมันก็น่าจะเบียดวารานกับลิซันโดมาร์ติเนสยากอยู่เหมือนกันดังนั้นถ้าอยากจะเป็นตัวจริงเป็นตัวชัวร์ในตำแหน่งทีมชาติเนี่ยก็ต้องหาทีมที่ให้โอกาสลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอซึ่งเวสต์แฮมน่าจะตอบโจทย์นะครับก็เดี๋ยวไปรอดูครับว่าอยู่เวสต์แฮมแล้วเนี่ยสไตล์การเล่นของเดวิดมอยจะเข้าทางอดีตกัปตันทีมแมนยูหรือเปล่าเพราะว่าเวสต์แฮมเนี่ยเป็นบอลที่ไม่ต้องต่อบอลเยอะเป็นบอลโยนเป็นบอล direct ซึ่งอาจจะเข้าทางแม็คไกวร์ก็ได้ก็อย่างที่แม็คไกวร์เล่นให้ทีมชาติอังกฤษเลยครับบอลชิ่งน้อยๆต่อบอลน้อยๆเนี่ยแม็คไกวร์จะเล่นดีดังนั้นอาจจะแจ้งเกิดใหม่กับทีมเวสต์แฮมก็เป็นไปได้นะครับส่งผลให้ครับแมนยูพออาจจะเสียแม็คไกวร์ซึ่งน่าจะเสียแน่นอนเนี่ยก็มีรายงานจากสกายเยอรมนีนะครับเขาออกมาบอกว่าแมนยูกำลังเล็งหากองหลังมาเป็นตัวสำรองเป็นตัว spare ในกรณีที่ขายแม็คไกวร์ได้โดยเล็งไปที่เบนจามินปาวาวครับกองหลังของบาเยิร์นมิวนิกที่เล่นในทั้งเซนเตอร์แล้วก็แบ็คขวานะฮะเชื่อกันว่ากองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก็อยากจะหาโอกาสย้ายออกจากบาเยิร์นเพราะว่าอยู่ช่วงหลังเนี่ยอยู่พี่เสือไม่ได้ลงเลยครับส่วนความได้เปรียบที่มีโอกาสจะย้ายมาแมนยูแล้วได้ลงเล่นมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกครับเจ้าตัวเล่นทั้งเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็แบ็คขวารวมถึงบอลจากเท้าปาวาวเนี่ยมันก็โดดเด่นแล้วก็ออกบอลได้ดีด้วยดังนั้นเชื่อกันเหลือเกินครับว่าถ้ามีโอกาสยื่นซื้ออย่างเป็นทางการเนี่ยน่าจะมีโอกาสย้ายมาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวรอดูครับว่าบาเยิร์นเนี่ยจะปล่อยปาวาวหรือเปล่าเพราะว่าตอนแรกเนี่ยบาเยิร์นอยากปล่อยปาวาวเพราะว่าเขาเอาคายวอลเกอร์มาแทนแต่ปรากฏว่าคายวอลเกอร์เนี่ยต่อสัญญากับแมนซิตี้แล้วดังนั้นปาวานเองก็อาจจะถูกบาเยิร์นรั้งไว้ไม่ให้ย้ายก็เป็นไปได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าดีลนี้จะจบลงอย่างไรทั้งดีลของแม็คไกวร์แล้วก็ปาวานะฮะรวมถึงอัมราบัตด้วยสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่ากำลังจะเสริมทัพเนี่ยจะได้ใครมาอีกหรือเปล่าสุดสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูนะว่าฟอร์มการเล่นของแมนยูเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะนัดแรกเนี่ยเจอกับบอลเปลี่ยนโค้ชอย่างวูฟแฮมตันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ